สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
มากับคุณภาณุเดชอีกแล้วครับ
ครับพี่
ก็ วันนี้พ้นวาเลนไทน์มา
ครับ
ไม่เห็นมีใครมาแปะไอ้อะไรนะ
15 กุมภา โอ้ดีแล้วครับอย่าเลย
แล้วตอนเด็กๆเคยไหมมีคนแปะหัวใจ
สติ๊กเกอร์หัวใจใช่ไหม
เต็มเวลากลับบ้านเนี่ย
อืมครับผม
ลูกชายเป็นไงลูกชายได้ยัง
เรา มันไม่ได้สิครับอยู่โรงเรียนประจำอยู่
แล้วถ้าเกิดลูกชายคุณภาณุเดชเรียนวชิราวุธ
<laughs> ได้นี่น่าห่วงนะน่าห่วง
ชายล้วน ได้สติกเกอร์มา
ครับ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับอืมอ่ะเข้าเรื่องเลยพี่
ไม่มีนะโอเค ประมาณ เนี่ย คุยกันว่าตอนนี้เรื่องของชุมชนในป่าเนี่ย
อ่า
ซึ่งเมื่อสัก2
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ยังมีการไปประท้วง
ครับ 23มกรา
สาดสีหน้ากระทรวงด้วย
ครับเปิ ดปีใหม่มาไม่นานเลยครับพี่พีมูฟนะครับเครือข่าย
อยากจะบอกว่า ได้รับโทรศัพท์อีกแล้ว
ครับ
มีคนตัดพ้อต่อว่าเราไม่ช่วยกระทรวง เราคือ อาจารย์ศศิน
อืม ทำไมต้องช่วยอ่ะพี่
ก็ไม่รู้ก็งงเหมือนกันอยากถามเหมือนกันแต่เกรงใจไม่กล้า
มีประเด็นอะไร <laughs>
ถ้าถามว่าทำไมต้องช่วยนี่ก็
อืม
ก็อยากถามอะแต่ไม่กล้า
ครับ
เราก็คิดว่ามันเป็นปัญหาที่กระทรวงต้องทำเอง เราก็ไม่ได้เชียร์กระทรวงนะเราไม่ได้เชียร์
ครับ
P-Move ด้วยเราเห็นว่าในเมื่อยังมีกลุ่ม นักเคลื่อนไหวที่ยังคาใจอยู่เนี่ยก็แสดงว่าปัญหาส่วนหนึ่งมันมี
มันยังมี
แต่ว่าปัญหาเนี่ยมัน อะไรนะ ถูกขยายไปมากกว่าความเป็นจริงบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ว่าปัญหามีแน่นอน
ใช่ใช่ผมก็เห็นด้วย
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด จะไปแก้ตัวหรือจะไปตอบโต้อะไรผมว่ากระทรวงก็ต้องทำเอง
ผม
หรือกรมอุทยานก็ต้องมีกลไกในการคุยกับเขาชี้แจงปรึกษาหารือ
ใช่
แล้วเขาก็ไม่เข้าไปกรมอุทยานด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาเข้าไปเล่นทางการเมืองก็คือให้
ครับ มากระทรวง
ต้องให้แบบคุณวราวุธใช่ไหมหรือว่า
ครับ
หรือปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์
อันนี้ก็ ยิงตรงครับยิงตรง
ยิงตรงเพราะจะได้รับการแก้ปัญหาไงเพราะไม่งั้นถ้าไประดับกรมก็
ครับ ใช่ ก็ต้องฟังนโยบาย
ต้องฟังนโยบายรัฐบาลเขาก็ยิงที่รัฐบาลเลย
ใช่ ผมมองว่าการที่มีกลไกในการที่จะออกมาให้ข้อมูลแบบเนี้ย
อืม
เรื่องของการประท้วงเนี่ยมันคือกลไกการตรวจสอบการทำงานของรัฐเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าหลายๆประเด็นที่อยู่ในหนึ่ง จาก15ข้อที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมี
อืม
การติดตามการตรวจสอบโดยคณะกรรมการ
อืมอืม อืม
มันแสดงให้เห็นว่าเอ๊ะอย่างที่พี่ว่าเรื่องของการทำงานที่วางแผนกันไว้เนี่ย มันรับปากแล้วก็พอ ขึ้นรถกลับบ้านก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายหรือว่ามันมีกระบวนการในการทำงานการแก้ปัญหาอย่างจริงจังที่เกิดขึ้นในพื้นที่ถ้ามันมีปัญหาตรงนี้จริง
อืม เท่าที่เราตามเราเป็นกรรมการอุทยานแห่งชาติกับเป็นกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าอยู่เนี่ย
ๆครับ
นะครับวันนี้เนี่ยกรมเองก็มีกฎหมายใหม่มาตั้งแต่ปี 62
อ่าใช่ครับ
แต่มันมีติดอยู่เรื่องของเขาเรียกอนุบัญญัติ
ครับ
ตัวอนุบัญญัติเนี่ยกฎหมายใหม่ของกรมทั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานเนี่ยให้ชุมชนอยู่ได้แต่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการครอบครองไม่ให้ไปขาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็มีระยะเวลา
ไม่ให้ แล้วก็มีเงื่อนไขการใช้พื้นที่
ครับ ครับ
ซึ่งถ้ามองความเป็นจริงเป็นธรรมเป็นไปได้แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่ รัฐบาลจะทำได้ให้กับคนที่อยู่ในป่า
ครับ
เวลาไปออก รายการอะไรกับท่านอธิบดี ท่านที่แล้วนะอธิบดีธัญญาเนี่ยท่านก็บอกพูดติดปากว่า 4,265 ชุมชนในป่า
ครับ
อย่าง เวลาที่เราเห็นข่าวคือข่าวบางกลอยเงี้ย
ครับ
บางโป่งลึกบางกลอยก็เป็นหนึ่งใน 4,265
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าข
ในป่าตะวันตกก็มี100 กว่าชุมชน
้อเรียกร้องหนึ่งของพี่พีมูฟเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาก็มองในบทที่ว่าเรื่องของตัวพรบทั้งสองฉบับทั้งอุทยานทั้งพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ย
อืม
ก็เป็นลักษณะของการไป จำกัดสิทธิ์ของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เหมือนกันทำให้เขาเสียสิทธิ์ในการที่จะ
อืม
จัดการบริหารทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่เขา เรียกร้องมาในข้อที่3
อืม
ก็คือเรื่องของการให้ทบทวนเนื้อหา
พวกอนุบัญญัติ
ใช่ครับเรื่องพวกนี้แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือการมีอนุบัญญัติในแต่ละช่วงที่พยายามผลักดันให้ออกมาณขณะนี้ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ เปิดรับฟังความเห็นหรือว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างรัฐเองกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่น้อย ก็ทำให้เรื่องของการยอมรับการได้รับรู้
คือตัวกรมก็ทำแบบราชการไงเมื่อยังไม่มีอนุบัญญัติก็ไม่ทำอะไรแต่ก็ได้สำรวจขอบเขตไว้แล้ว
ใช่ใช่ครับ ไม่เปิดไม่พูด ครับ
นะฮะแล้วก็เตรียมจะ ได้ข่าวว่าต้องแบ่งที่ให้ครอบครัวละ20
อ่า
ไร่
20ไร่ 50ไร่อะไรเงี้ย
ซึ่ง พอไปคุยกับหัวหน้าเองเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ใช่ครับมันกลายเป็นสร้างปัญหาซ้อนขึ้นมาขึ้นอีก
เพราะว่า ใช่ กลายเป็นว่ากรมอุทยานกลายเป็นกรมที่ดินในป่าไปแล้วก็ไปแบ่งต่อไปมันจะใครจะยอมกัน
อ่าใช่ครับ ในกฎหมายลำดับรองเขียนถึงว่าถ้ามีข้อขัดแย้งหรือว่าปัญหาในพื้นที่เนี่ยให้หัวหน้าเขตหัวหน้าอุทยานเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปจัดการอ้าวกลายเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เราเป็นหัวหน้านี่เราไม่ไหวนะ
<laughs> ใช่ครับ
ปัญหาขนาดนี้หรือถ้าเราเป็นพวก
ความขัดแย้งในชุมชน
คนเก่าๆรับไกล่เกลี่ยผลประโยชน์
อืม
โอ้โหนี้
ครับ
มันจะนำไปสู่การเสียคนง่ายๆนะหัวหน้าอุทยานเนี่ย
อันนี้ก็ต้องระวัง
ถ้าไปเผลอรับผลประโยชน์หรือว่าแม้ไม่รับจริงแต่ว่าถูกคอรหาว่า
ครับ
รักพี่เสียดายน้องรักคนนี้ไม่รักคนนี้คนนี้
ก็มีฮะ
สนิทไม่ได้ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของข้าราชการกรมอุทยาน
ใช่
ที่จะต้องไปรับผิดชอบอะไรขนาดนี้
ครับอือฮึ
แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการดูแลรักษาป่าได้เลย
ทรัพยากรใช่
แต่ว่ากระแสข้างในกรมเองเขาก็ไปทางนั้นซึ่งเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยมาแต่แรก
อันนี้ก็งงเหมือนกัน
ก็งงเหมือนกันแต่ว่าในส่วนที่ว่า
นะครับ
ทบทวนเนี่ยพี่ก็ไม่เห็นด้วยนะ
อืม
ไม่เห็นด้วยกับทบทวนเพราะอะไรเพราะว่ากลไกปัญหาเนี่ยมันผ่านมา 20-30 ปีถ้าทบทวนทั้งหมดแบบพีมูฟแล้วชะงักกลไกเนี่ย
ก็ต้องไปเริ่มใหม่
คือ 8-90% เนี่ยเราก็อยู่ในกลไกที่ช่วยดูกฎหมายเป็นกรรมาธิการช่วย ดูอนุบัญญัติในฐานะกรรมการเนี่ยคือเราคิดว่ามันพอไปได้แล้ว
ครับ
ไม่ได้บอกว่ามันดีนะดีเลิศประเสริฐศรีทุกอย่างมันมีข้อบกพร่องแต่ว่าทำไมไม่ให้
ครับ
8-90% เนี่ยมัน ไอ้ตรงไหนไม่มีปัญหามันผ่านไปก่อนเพราะว่าปัญหามันได้
ต่อไป ครับ
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันยืดเยื้อต่อไปเนี่ยป่าก็โดนทำลายไปมากขึ้นถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความมั่นคงเขา ป่าไม้ไม่เอาจริงนี่หว่าก็ไปไม่เห็นได้สิทธิ์ในการอยู่จริงๆสักทีเดี๋ยวทางต่ออีกหน่อยเผื่อได้เพิ่ม
อันนี้ก็เป็น
คุยกัน
ครับ คือเรื่องของการทบทวนเนี่ยผมมองว่ามันมีอยู่3ระดับ
อืม
ก็คือทบทวนในเรื่องของตัวพรบซึ่งผมว่ามันผ่านมาแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มันประกาศใช้แล้วอีกอันหนึ่งก็คือทบทวนในตัวกฎหมายลำดับรอง
อืม เดี๋ยวคนที่ตามยังไม่เข้าใจเนาะคือมันประกาศใช้ว่าให้คนอยู่ในป่าได้
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ใน240วันตั้งแต่ปี62คือประมาณปีหนึ่งอะปีกว่า
62ฮะ ครับ
ก่อนปีอีกให้สำรวจแนวเขตให้แล้วเสร็จ
เขาก็มีกระบวนการในการดำเนินการนะครับ
แล้วก็จะออกอนุบัญญัติว่าจะอยู่กันยังไงใช่ไหมจะปลูกต้นไม้ยังไงมีกติกายังไงแล้วก็จะออกกฤษฎีการรูปฟอร์มไหนตอนนี้จริงๆก็ผ่านคณะกรรมการอุทยานแล้วก็เหลือแค่ครม.
ครับผม ครับ ครับ ของอุทยานผ่านแล้วนะครับเหลือเข้าครม.แต่ของสัตว์ป่าเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณา
เออ อืม ก็เดี๋ยวก็เข้ามาใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันก็ตัวนี้ไปแล้วเราคิดว่า1คนก็จะอยู่ได้สบายใจขึ้นแต่ว่าจะดีไม่ดีเหมือนอย่างที่
ครับ ครับ
พีมูฟ เขาเคลื่อนไหวเนี่ยเราคิดว่าภาพใหญ่มันพอไปได้
ครับ
ก็ผ่านไปก่อน
ครับ
นะแต่ว่าไอ้ประเภทแบ่ง20ไร่นี่เราว่ามันไม่เห็นด้วยอ่ะยังไงก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็จะเป็นปัญหาให้กับ ข้าราชการกรมอุทยานได้ทำผิด
อืม
กันอีกต่อไปอีกเยอะอ่ะ
คือ ผมเสริมอีกนิดนึงพี่ก็คือว่าผมมองว่าการที่15ข้อเรียกร้องของ
อืม
พีมูฟ เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นต้นทางมาจากเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของปัญหาที่ดิน
อืม
ในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ย ปัญหาตรงนี้มันทำให้หนึ่งมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยถูกคดี
อืม
ทำไงถึงจะนิรโทษกรรมอันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องหนึ่งสำหรับคนที่โดนคดีในระหว่างที่มีกระบวนการในการเข้าไปสำรวจพื้นที่เหล่านี้ตั้งแต่มติครม.มาเนี่ยนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการที่เขาขาดโอกาสในการที่จะได้รับการพัฒนาพวกสาธารณูปโภคพื้นฐานอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ถ้าถนนเข้าป่ามันก็มีผลไงต่อสัตว์ป่าและต่อป่า
มันก็มีผลใช่ครับอันนี้มันมีทั้งบวกทั้งลบ
ทำเขื่อนล้ำเข้าไปในป่า
มี เรื่องของสิทธิของ คนบางกลุ่มที่เขายังไม่ได้สัญชาติหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าก็มีข้อเรียกร้องในเรื่องของการที่จะ ให้คำนึงถึงกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยในการหนึ่งก็คือเรื่องของการประกาศสถานะเพื่อที่เขาจะได้มีส่วนหรือว่ามีสิทธิ์ในการที่จะเข้ามาสู่กลไกในการพิสูจน์สิทธิ์หรือว่าอยู่ร่วมในโครงการนี้ได้เพราะฉะนั้นหลายๆประเด็นของเขาเนี่ยมันก็จะอาจจะผูกโยงว่าถ้ามันมีการแก้ไขในประเด็นเหล่านี้มันก็จะทำให้เรื่องของการทบทวนการแก้ปัญหาตรงนี้ มันสามารถที่จะทำได้ตรงเป้ากับปัญหาที่เขามาเรียกร้องกันมากขึ้น นะครับ
ถ้านิรโทษกรรมแล้วมันแก้ปัญหาภาพใหญ่ได้เราก็ไม่ติดใจนะ
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาลุกป่าเองจริงๆก็เขาก็ไม่ได้เป็นโจรเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า
คือบางส่วนมันก็มีทั้งตั้งใจอะบางส่วนที่มีทั้งเรื่องของการที่
มัน ถ้า ก็ไม่ได้ ก็ตั้งใจแหละแต่ว่า ถึงเขาติดคุกก็ไม่ได้ป่าคืนมาแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็เพิ่มคนในคุกอีกคนก็ไม่ใช่ เรื่องดีอ่ะใช่ไหม
คือ มันยังมีหลายกลุ่มนะเท่าที่แยกกันมาตั้งแต่คนที่อยู่ในระหว่างการ รวบรวมพยานหลักฐานในการที่จะฟ้องโดยอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องแล้ว
อืม อืม
เรื่องอยู่ในระหว่างศาลพิจารณาแล้วผมว่าถ้าแยกในแต่ละกลุ่มตรงนี้ออกมาแล้วก็
แต่ปัญหาคือนิรโทษกรรมเนี่ย
ลองดูกัน
มันจะทำได้ไง
เขา
เราไม่ติดใจว่า
อาจจะมี
มันทำไม่ได้
กรรมการในการพิจารณาหรือเปล่าผมก็
มันอยู่ดีมันไม่ได้อะทำไงเอาไม่ดำเนินคดีต่อหรือบอกให้ขาดเจตนาทั้งหมดหรือยังไงล็อตนี้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เอามติครม.
มันก็ต้องมาด
มามติครม.มันก็ไปหยุดไอ้เรื่องของ
ู
อะไรนะการดำเนินคดีไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องมาดูเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ
ท่านนิรโทษกรรมต้องออกกฎหมายใหม่นะ
ใช่ก็เป็นไปได้ในเรื่องของการแก้กฎหมาย
ก็ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมเรื่องของความ ผิดเกี่ยวกับป่าไม้ซึ่งกว่าจะเข้าเรื่องเข้าสภา
ก็อีกนาน
ก็โอ้โห
ใช่ใช่
อีกนาน
ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าอันนี้เกินความรู้เราแต่ว่าที่แน่ๆคือเรื่องอย่างเงี้ยทำเร็วดี
อืม
คือเร็วปุ๊บเนี่ยชาวบ้านได้สิทธิ์เร็วป่าไม้ก็มั่นคงขึ้น
อืม
ส่วนจะแก้ปัญหา20ไร่ไม่20ไร่เนี่ย มาขนาดนี้แล้วลองทำดูก็เราก็ไปค้านอะไรไม่ทันแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าทำให้เร็ว
อืม
แล้วก็คล้ายๆกับว่าการทำเนี่ยถ้าเกิด
อ๋อ
กรมอุทยานเองสามารถพิสูจน์ได้ว่ากลไกที่ตกลงกันไปแล้วเรื่องพรบ
อ่า
มันทำแล้วมันจะดีเนี่ย
มันมีผลปฏิบัติ
วันนี้ก็พูดไป
ได้ชัดเจน
บนพื้นฐานว่าก็ไม่มีใครเคยเห็นว่าพออนุบัญญัติมันออกมามันจะดีไม่ดี
ครับ
แม้ถ้ากรมอุทยานตั้งใจจริงมีการประชาสัมพันธ์มีการชี้แจงกลไกแล้วก็เห็นว่า เขามีความตั้งใจวันนี้ทำกันโอ้โหทำเพื่อให้ป่าอยู่ได้คนอยู่ได้แล้วป่าไม้ที่สำคัญคือสิ่งที่มูลนิธิสืบเราทำตลอดคือเราอยากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับชุมชนเนี่ย
เอาจริงเอาจังกับมัน
ไม่ทะเลาะกันวันนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วแล้วทำไงจะเป็นมิตรกัน
ครับ อืม
เกิดเป็นคณะกรรมการที่ร่วมกันจัดการไอ้พื้นที่เนี้ย
ร่วมในการดูแลใช่
ดูแลเร็วๆแล้วมันจะเกิดปัญหาข้างหน้าแน่นอนก็ได้ร่วมกันแก้ไข
ครับ
จัดการความขัดแย้งข้างหน้ากันไป แต่มันมีทางออกแล้วไงแต่ต้องเร็ว
อันนี้ ในกฎหมายลำดับรองก็พูดถึงเรื่องนี้นะว่าบทบาทหนึ่งของชุมชนที่ต้องมีหน้าที่ก็คือร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรทั้งภายในพื้นที่ของเขาเองภายในโครงการแล้วก็โดยรอบด้วยซึ่งผมคิดว่าเรื่องของการลาดตระเวนร่วมการที่จะมีเวทีพูดคุยกันเพื่อจะหาทางออกในการแก้ปัญหาอันนี้
ใช่ครับ
น่าจะทำให้ความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกันเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น
แต่ข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยหรือที่ได้ออกมาว่าจะ ไม่รู้ว่า ดูผลที่ได้อ่านตามข่าวก็อ่านแทบไม่รู้เรื่องว่าเขาได้อะไรมาบ้างไม่ได้อะไรบ้างคือมันไม่ค่อยเป็นรูปธรรมเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าก็เข้าใจว่ามันก็จะนำไปสู่การพูดคุยเรื่องนี้ในระดับคณะทำงานอะไรต่อไป
เขาจะมีกรรมการครับแต่บางส่วนก็จะมีผลในเรื่องของการขับเคลื่อนต่ออะไรพวกนี้นะครับอย่างคทชเองก็รับที่จะเอาไปดำเนินการหรือว่า
แต่เราว่ากรมอุทยานระยะหลังๆก็แผ่ว
เรื่องของ
คือแรกๆเนี่ยดูดีเร่ง
ครับ
ออกพอวันนี้มันกลายเป็นรูทีนว่าเอาก็ล็อกกฎหมายลูกสำรวจแล้วนี่นะเดี๋ยวพอว่ายังไงเดี๋ยวก็ตามกันไปก็ค่อยๆทำกันไป
ผมยังไม่รู้เลยว่าวันนี้กฎหมายแบบรองของสงวนและคุ้มครองนี้ถึงไหนแล้วอ่ะมันก็เลยเหมือนตกข่าวไปเหมือนกัน
คือเขาตั้งคณะทำงานขึ้นมาทบทวนอยู่นะครับก็
ครับ
แต่ว่ามันมีหลายฉบับไง
อ่า
มันมีหลายฉบับแต่เรื่องนี้เข้าแล้ว
อื
ตอนนี้เข้ามาแล้ว
ครับเพราะว่าหลายๆคนก็รออยู่
นี้ก็เหลือ ก็รอแต่ว่ามันก็ต้องไปอีก step หนึ่งแต่เรามองว่าตัวกรมเองเนี่ยมันเร็วกว่านี้ได้
ครับ
อันนี้เงินไม่มีอีกนะค่าใช้สอยไม่มี
อืม
เรื่องนี้ถ้ารัฐบาลทำเนี่ยมันจะเป็นผลงาน
ใช่
ก็คือ มองไปที่เป้าว่ามันไม่ใช่ว่าใครอยู่ก่อนอยู่หลังใครถูกใครผิด
แก้ปัญหา
มันมองไปข้างหน้าเพื่อจะเกิดความร่วมมือที่ลงตัวจริงๆป่าอยู่ได้คนอยู่ได้สัตว์ป่าพออยู่ได้ แล้วก็คนก็ได้รับการพัฒนาอย่าง เป็นธรรมพอเพียง แล้วก็กระทบต่อป่าน้อยที่สุด
ครับ
เราก็พูดในภาพใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะพอทำจริงๆโคตรยากเลยอะแต่ว่าเร่งทำมันจะเห็นปัญหาแล้วก็ได้แก้ปัญหาข้างหน้าต่อไปเป็นไงเป็นกัน เพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือ1ป่าไม่โดนรุก
ครับ
2ตัวเจ้าหน้าที่เข้าป่าก็ สบายใจไม่โดนชาวบ้านไล่ตีหัว
อืม
หรือตัวชาวบ้านเองเห็นป่าไม้มาก็ไม่ต้องบอกลูกเดี๋ยวป่าไม้มาจับ
มันก็สันติสุขอะ
ไม่
สันติสุขในพื้นที่
สันติสุขนั่นแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ชาวบ้านเองก็ผมว่าวันนี้มีที่อยู่โห20สมมติ20ไร่จริง มันก็มากมายมหาศาลสำหรับพอที่จะเลี้ยงชีพครอบครัวแบ่งปันต่อไปเหมือนคนเมืองที่ก็มีที่จำกัด ก็มาอยู่แบบ ที่เขาอยู่กันทั้งประเทศ อยู่ด้วยกันแต่ว่าสถานภาพที่ดินก็ซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าเปลี่ยนมือก็รีสอร์ทขึ้นเต็ม
ครับใช่
ใช่ไหมครับแล้วชาวบ้านก็ไม่มีที่อยู่ก็สภาพป่าก็โดนผลกระทบใช่ไหมก็กรมอุทยานน่าจะต้องเร่งทำ
ก็ลุกไปเหมือนเดิม ครับจริงๆเรื่องนี้ผมว่าช้าไม่ได้
แล้ว ช้าไม่ได้รัฐบาลก็ต้องรู้เรื่องอ่ะต้องมาเร่งเขาอ่ะ นะครับงั้นงานของอธิบดีนอกจากจะต้องหาความมั่นคงให้ผู้พิทักษ์ป่าต้องหาอาหารให้
ครับ สัตว์
สัตว์ป่าในสถานีเพาะเลี้ยงเรื่องนี้ถ้าไม่อยากให้กระทรวงโดนเขากดดันอีกอ่ะผมว่ามีทางเดียวต้องเร่งทำงานแล้วก็ตัวของส่วนประชาสัมพันธ์เองของกรมเนี่ยก็ต้อง
ในเพาะเลี้ยงอืม ครับผม ครับ ให้ข้อมูลเรื่องนี้
ชี้แจง ว่าคุณทำถึงไหนแล้วทำถึงไหนแล้วทำถึงไหนแล้ว
ครับ
ทำไมข้อเรียกร้องอย่างบางกลอยอย่างเงี้ยทำอะไรไปถึงไหน ใช่ไหมทำไมถึงยังมันยังเกิดปัญหาที่ว่าอยู่จริงหรือเปล่า ก็อธิบายกันออกมาให้แบบ ออกมาบ่อยๆออกมาทีๆแต่ไม่ใช่ออกมาเถียงกันน่ะใช่ไหมเป็นราชการก็เร่งทำตัวนี้ให้ออกมาเป็นผลงานจริงๆว่าเป็นยุคสมัยที่แก้ปัญหาเรื่องชุมชนในป่าได้
ครับ อืม
ผมว่าพี่มุฟเขาก็น่าจะเรียกร้องเพื่อสู่ตรงนี้เหมือนกันเขาก็อยากคือทุกคนก็อยากจะเห็นปัญหาถูกแก้ไขอะ
ต้องลองดู อ่าใช่ครับใช่
มูลนิธิสืบทำงานนี้มา20 ปีเนาะเราก็เพิ่งจะแผ่วไป
อืม
ก็คิดว่าก็ยังอยากเอาใจช่วยให้มันสำเร็จจริงๆอย่าให้มันมาเหลวตอนปลายมือ
ครับ คือวันนี้ผมมองภาพว่าเรื่องของการสำรวจเนี่ยมันทำให้เกิดความชัดเจนแล้วล่ะ
อืม อืม
อันนี้มันคือเป้าที่เราต้องการที่สุดละแต่หลังจากนี้การจัดการภายในเนี่ยทำยังไงที่จะให้ขอบตรงนี้มันสามารถที่จะอยู่ได้ ตัวชุมชนเองก็อยู่ได้เนี่ย
หัวหน้าหลายๆคนก็ทำงานชุมชนเก่งนะเก๋าพิทักษ์ป่าเองผู้ช่วยเอง
ครับ
ก็เริ่มเข้าใจแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายส่วนที่แบบในส่วนกลางเองเท่าที่รู้อ่ะก็ยังมีโลกเก่าอยู่ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็บอกว่าไม่ได้เรียนมาเมื่อก่อน
ก็ต้องปรับไป <laughs> อ่า ใช่
เรียนแต่เรื่องป่าไม้สัตว์ป่าแต่วันนี้ก็ต้องทำเรื่องคนด้วยดังนั้นการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีทำงานในกรมอ่ะอย่าง
ป่าไม้สัตว์ป่า ครับ
ตั้งใจจริงอ่ะว่าหัวหน้าที่ต้องไปอยู่อุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่มีชุมชนเยอะๆคุณต้องมี
อืม
skill อะไรคุณจะผ่านการฝึกอบรมอะไร
ครับ
คุณจะต้อง เดินไปเพื่อเป้าหมายอะไรนอกจากจะรักษาป่าไว้เนี่ยคือเป้าหมายเพื่อเกิดสันติสุขระหว่างชุมชนกับป่าแล้วแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้มันจบและยั่งยืนสักที
ใช่ครับ
นะครับก็หวังว่า อธิบดีท่านใหม่จะ มาทำ
วันนี้ฝากหลายเรื่องนะ
ฝากในเรื่องเพราะว่าเปลี่ยนยุคไงคืออธิบดีธัญญาอยู่มาตั้ง นานไง 6 ปี
อืม ครับผม
ก็สร้างอะไรเรื่องนี้แก้ปัญหามาเรื่องนี้นะก็ต้องต่อยอดนะครับเวลาหมดยังหมดแล้วมั้ง
ครับ อืม
ครับสวัสดีครับ